สวัสดีครับ สวัสดีสลมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นของวันที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับ วันนี้ก็ทางร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็จะพามาชม power ของ Pro Eurotech นะครับ รุ่นใหญ่ของ Pro Eurotech นะครับ เป็นเอ่อ เอ็ม บี นะครับ เก้าพันเก้าร้อย วี แซด นะครับ S นะครับ ตัวนี้ก็เข้ามาทั้งหมดอยู่สองตัวนะครับ สภาพสวยเดิมๆไม่เคยซ่อมนะครับนะครับ จะเป็นสองหม้อแปลงนะครับ ที่ผม เอ่อเคยลงไปนะครับ น่าจะประมาณปีกว่าเลยนะครับ โอ้ของหายากนะครับ เข้าเข้ามาวันนี้ก็ เมื่อรถก่อนนะครับ ผมเคยขายนะครับ โอ้หายากนะครับ รุ่นนี้นะครับ บอกตรงๆว่าหายากคือคนซื้อไปนะครับ หลายน้อยนะครับ ที่จะขายนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะมันแรงนะครับ ตัวนี้ก็สามารถขับ สิบแปด ได้ อ่า สิบแปดข้างละสี่นะครับ เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะครับ อ่าแค่ตาคนละตาแค่นั้นแหละครับ ตัวเดียวกันนะครับนี่ครับอ่าที่สังเกตนะครับ อ่า มาดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวผมมาขออนุญาตเปิดก่อนนะครับนี่ครับ มาดูข้างในกันว่าเป็นไงบ้างนะครับ เผื่อลูกค้านะครับ จะได้ตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับสำหรับ ที่กำลังหานะครับ เปิดปีใหม่นะครับ เปิดปีใหม่มีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับอ่าลองลองดูข้างในนะครับ เดี๋ยวผมเปิดข้างในให้ดูนะครับ อ่านะครับ อ่ามาดูข้างในกันนะครับ ผมก็เปิดถอดน็อตออก เรียบร้อยนะครับนะครับ ตาของ โอ้ สุดนะครับนี่ครับ ความยาวนะครับ สองหม้อแปลงนะครับดูครับโอ้สายโหดนะครับสิบแปดข้างละสี่นะครับยี่สิบเอ็ดข้างละสามข้างละสี่นะครับ สบายนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูหม้อนะครับหม้อก็สองหม้อนะครับคาปลาก็ สี่แปดสิบสองตัวนะครับฝั่งละหกนะครับคาปลานะครับ ก็สองหม้อแปลงนะครับ สองหม้อแปลงนะครับ สายโหดนะครับ สีพัดลมนะครับสีพัดลม โปรยูโรเทคนะครับ เก้าพันเก้า นะครับ วี แซด นะครับ ตัวนี้ก็สายโหดแน่นอนนะครับ ราคาแท่นละ ตัวนี้นะครับ แจ้งราคาเลยนะครับ ราคาแท่นละ สองหมื่น บาทนะครับ ถ้าไหนต้องการก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ สภาพนะครับประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สภาพนะครับ ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ เดี๋ยวผมขอเลื่อนรถก่อนนะครับ ใส่รถเลื่อนเลยนะครับ นี่ครับ ผมใส่รถเลื่อนเลยนะครับนี่ครับ ไม่ไหวนะครับยกไม่ไหวหนักมากนะครับนี่ครับ ด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลังนะครับ ก็จะมี สัญญาณเข้านะครับโมโนสเตอร์นะครับ หรือเราจะขับเบสก็กดไปนะครับ ถ้าเราไม่ใช่เราก็ปิดนะครับอ่า มีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สภาพสวยๆนะครับเนี่ยครับ ราคาแท่นละ สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ใครไวใครได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เพราะสินค้ามือสองก็หมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันไหนสินค้าก็จะเข้ามาอีกนะครับอ่าสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ มีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกนะครับได้นะครับ เอ็ม บี นะครับ เก้าพันเก้าร้อย นะครับ วี แซด นะครับ ตัวใหญ่ของโปรยูโรเทคนะครับ รุ่นใหญ่เลยนะครับ รุ่นโปรของใหญ่ของไอ โปรยูโรเทคนะครับ ตัวใหญ่ของโปรยูโรเทคเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สิบแปดข้างละสี่นะครับ เสียงกลางนะครับ ได้ทั้งเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสยี่สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับข้างในนะครับ โทรเข้ามาสอบถามไปเลยที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับคลองสามคลองหลวงนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ผ่านมาปทุมก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมได้นะครับ สินค้าต่างๆนานานะครับ มาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ผมก็อ่า channel หนึ่งนะครับ ก็จะขับเบสนะครับแปดสี่ดอกนะครับ channel ที่สองนะครับ ขับกลางนะครับสี่ดอกนะครับ ขับกลางก็กลางสองแล้วก็แหลมสองนะครับสี่ดอกนะครับ ข้างนี้นะครับ ตัวนี้ก็สี่ดอกเหมือนกันนะครับ ข้างบนนะครับ channel หนึ่งขับเบสนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับ เอ่อมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ channel เอ่อ channel หนึ่งนะครับขับเบสนะครับ channel ที่สองก็ขับกลางนะครับ อ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูว่าอ่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับผมไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ channel นะครับ แรงจัดนะครับ อ่า channel ที่หนึ่งนะครับ เป็น channel อ่าขับเบสนะครับเนี่ยครับ ไฟขึ้นสองเมตรนะครับโอ้สุดนะครับ เจ็บนะครับ อ่านะครับสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ สินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ ราคาแท่นละ สองหมื่น บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ที่ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์สินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับฝากพี่ๆทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับมีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับรุ่นใหญ่ของโปรยูโรเทค MB เก้าพันเก้าร้อย VZ นะครับฝากพี่ๆทุกท่านนะครับก็ไว้เจอในคลิปอีคลิปหน้านะครับใครไวใครได้นะครับมีทั้งหมดอยู่สองแท่นนะครับก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับสินค้าของวันที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับยามเที่ยงๆนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ